สวัสดีครับท่านสมาชิกกลุ่มประวัติศาสตร์หลังเที่ยงคืนทุกท่านนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมแอดมินเนี่ยก็พาทุกท่านมาที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะครับ ซึ่งสถานที่ที่เราจะมาวันนี้เป็นสถานที่ค่อนข้าง unseen นิดนึงนะคือหลายคนเนี่ยก็ไม่เคยมาเนาะพอดีผมก็มาจากการที่ ติดตามเรื่องรอยน้ำ เรื่องน้ำนะน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไปใช้ใน พิธีหลวงต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีที่นี่นะฮะก็คือที่ เจดีย์อาพระธาตุนะครับอยู่ที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกเนี่ย เป็นหนึ่งในแหล่งน้ำที่เคยไปใช้ใน เมื่อ ครั้ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ย ครบรอบ6รอบนะฮะเขาก็ได้ทำน้ำที่เนี่ยไปเหมือนกันนะครับแต่ลักษณะเจดีย์เป็นยังไงข้อมูลเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไป ดูตามป้ายเลยนะครับ อันนี้นะคะคือบริเวณโดยรอบของเจดีย์อาพระธาตุนะครับ ก็จะมีตรงนี้มีป้ายขาวๆ3อันเนี่ยก็จะเป็น เหมือนเป็น มีนายอำเภอนะนายอำเภอนางวิจิตรพรอมตยกุลเนาะ แล้วก็นุก็เป็นผู้กำกับนะครับก็ถัดไปรู้สึกจะเป็น นายกอบต.ของเกาะหวายนะเขาก็มาปลูกต้นไม้ไว้ไม่รู้ปลูกต้นอะไรไม่รู้นะฮะ แล้วก็ด้านทิศนี้นะครับนี่ก็จะมีเขาใหญ่ นะเขาใหญ่จะอยู่ด้านประมาณทิศ เหนือก็ตะวันออกเฉียงเหนือนะทิศตามแนวนี้เป็นแนวเหนือถ้าเหลี่ยมนี้ก็จะเป็นประมาณตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคลองนะคลองให้เป็นคลองท่าแดงนะที่ว่าสามารถแต่คลองเนี้ยมันสามารถไปลงที่ท่าเรือปากพลีแล้วก็ไปลงที่แม่น้ำบางปะกงได้นะเป็นคลองเดียวกันที่สามารถ ไปถึงบางคางได้เลยถึงปราจีนเก่านะฮะ จุดตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนจะมีคลองซอยมีคลองนึงคลองย่อยมีคลองหนึ่งนะครับ แล้วก็มาประจบตรงนี้นะเป็นทางสามแพร่งนะครับ โดย หลักฮวงจุ้ยตรงนี้ก็เป็นจุดที่อาถรรพ์ดีเหมือนกันนะฮะ โอเคข้อมูลนะ ก็ตรงนี้เขาจะมีทำประวัติเจดีย์ไว้ด้วยเนาะนะครับ พูดแบบสรุปให้เนาะเราบอกว่าเจดีย์เนี่ยนะครับอยู่ที่หมู่5เกาะหวายอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะครับ ก็อยู่ใกล้กับ อำเภอที่ว่าการอำเภอปากพลีนะครับก็มีคลองท่าแดง นะในช่วงที่เป็นคูน้ำประมาณ2กิโลนะครับผู้ที่สร้างเนี่ยเขาบอกว่าชื่อเป็นพระมหาบุญจันทร์นะครับ มีอาสาอดีตเจ้าวาดวัดเกาะหวายกับชาวบ้านสร้างเมื่อ100 กว่าปีมาแล้ว นะ ก็วัตถุประสงค์เนี่ยตรงเนี้ยคือเป็นที่พักของ ที่พักคนเดินทางชาวบ้านนะจากบ้านสแกซึงบ้านเกาะกาบ้านบัวลอยนะแล้วก็แคมโค้ง แล้วก็มาท่าประดิษฐ์นะครับแล้วมาขึ้นของที่ ท่าตลาดแดงเนี่ยตลาดหัวโคแล้วก็จะพักเหนื่อยบริเวณเจดีย์นี้นะฮะแล้วก็จะเอาน้ำเนี่ย มาใช้นะครับมาใช้ในการ อะไรเนี่ยมาจาก ไหน้ำทาม ไม่เข้าใจคืออะไร แล้วก็ อันนี้ข้อที่2วัตถุที่2นะฮะบริเวณคุ้งน้ำเนี่ยนะครับ ในน้ำหลากเนี่ยจะมีเรือสัญจรไปมาเนาะแล้วก็มักจะล่มบริเวณคุ้งน้ำนี้บ่อยๆนะครับก็จึงสร้างเจดีย์นะขึ้นมาเป็นจุดสังเกตเมื่อพายเรือถึง บริเวณนี้จะได้ระมัดระวังน้ำวนนะฮะจะได้ไม่ล่มนะครับ อ๋อคำว่าคุ้มน้ำแสดงว่านี้อาจจะพิมพ์ผิดนะเพราะต้องเป็นคุ้งน้ำเนาะสังเกตนะฮะเกตไม่มีเกโตนะฮะ เนาะแล้วก็ อันนี้เนี่ยเจดีย์ปัจจุบันนี้เป็นเจดีย์ก่อสร้างใหม่ นะครับก็จะมีนาย จิตวีภูมิ วุฒิสารนะฮะนายอำเภอปากพลีได้ศึกษาประวัติความเป็นมาและความศักดิ์สิทธิ์ของเจดีย์อ่าวพระธาตุนะก็จึง อยู่น้ำเนี่ยอ่าวพระธาตุเนี่ยใสสะอาดแล้วคนเดินทางมาก็แวะพักอาศัยบริเวณอ่าวพระธาตุแล้วก็ดื่มน้ำให้หายเหนื่อยกระชุ่มกระชวยกันไปนะฮะแล้วก็ เดินทางติดต่อด้วยความชุ่มชื่นใจและทางราชการก็ได้นำน้ำเนี่ยไปถวายนะเพื่อทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็หมายถึงในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย ครบ6รอบ นะครับ ก็เป็นจุดที่ได้เคยว่าถือว่าเป็นที่เอาน้ำตรงนี้ไปทำในพิธีสำคัญเนาะแต่ว่า ตอนที่บรมราชาในหลวงรัชกาลที่10เนี่ยของจังหวัดนครนายกก็ไม่ได้มาเอาแหล่งนี้นะฮะ จะไปใช้ที่อื่นแทนนะครับ แล้วก็ อำเภอปากพลีได้งบประมาณนะฮะมา ประมาณ 400,000 แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทางศิลปากรสะกดผิดนะฮะ เขตที่4นะครับ ครับแล้วก็มาเพื่อมาศึกษารูปแบบเจดีย์ นะเจดีย์ <coughs> สร้างเจดีย์เก่าเพื่อใช้เป็นแบบเจดีย์สมัยรัชกาลที่3นะอายุประมาณ200 ปีมาเป็นต้นแบบในการก่อสร้างครั้งนี้นะครับก็ดำเนินการก่อสร้างเนี่ยปี 4546 นะครับถ้านับปีนี้เนี่ย ปีนี้64ใช่ไหมก็ อีกปีเดียวนะจะครบ20 ปีนะครับ แล้วก็เพื่อความศักดิ์สิทธิ์และเป็นสิริมงคลกับชาวปากพี นะครับโดยเฉพาะปี 46 พระบาทสมเด็จพระเทพนะนี่ถือว่าสมเด็จพระเทพเนี่ยท่านครบ4รอบนะวันที่2 เมษายนนะครับ2460 2446นะครับ ก็จึงขอถวายพระราชกุศลนะครับ แด่พระองค์ท่านโดยทำพิธีบรรจุพระธาตุซึ่งได้รับความเมตตาจาก พระเทพวรนายกเจ้าคณะจังหวัดนครนายก ครับจังหวัดนครนายกก็บรรจุพระธาตุในวันที่13 เมษายน 2546 เวลา 10:09 น.นะครับแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น คำจารึกของ ผู้ที่มาร่วมในวันนั้นนะฮะก็จะมีนะฮะ นายจิตวีภูมิวุฒิสารนายอำเภอปากพีนะครับแล้วก็ ครอบครัวพวกนี้นะเขาก็มาด้วยนะครับ ก็ดีครับเป็นที่ที่น่ามาเยี่ยมชมมากนะครับแต่ว่าสภาพหินอ่อนมันก็ผุตามธรรมชาติเนาะแสดงว่าแถวนี้อาจจะมีแบบพวกฝนกรดด้วยเพราะว่า ไอหินอ่อนนี่มันรู้สึกว่าจะมีพวก ฝนกรดอะไรเงี้ยมันมากัดนะครับก็จะ ถ้าทำท่าจะผุๆนะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็คงจะได้ มีทำ งบเนาะ มาทำแผนอันใหม่นะครับแล้วก็ตรงไหนเป็นคำผิดอะไรก็แก้คำไม่ถูก นะครับ แต่ที่นี่ก็ค่อนข้างจะอันซีนนิดนึงคือก็ไม่ค่อยจะได้มีใครมาเท่าไหร่หรอกแต่ว่า ก็ถ้าได้มาก็ถือว่าดีนะฮะ ก็เดี๋ยวดูลักษณะเจดีย์แล้วกันเนาะเจดีย์นี่อาจจะต้องดูแต่ชั้นฐานเนาะแล้วอันเนี้ยก็เป็นฐาน เขียงนะครับแล้วก็ฐานกลม จุดฐานกลมก็เป็นฐานปัดใช่ไหม บวกคว่ำบัวหงายนะครับบวกคว่ำบัวหงาย แล้วก็มีหน้ากระดาน ไม่มั่นใจว่าตรงเนี้ยเป็น ไม่มั่นใจว่าชั้นเนี้ย เป็นชั้นบัวคว่ำบัวหงายหรือเปล่าเพราะเขาเอาผ้ามาพันเอาไว้ไม่รู้ นะครับแล้วก็อีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็ขึ้นเป็น ประมาณเป็น มาลัยเถา เป็นมาลัยเถาใช่ไหม 1 2แล้วก็เป็นหน้ากระดาน นะฮะแล้วก็เป็นลูกแก้วอกไก่นะสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเป็นลูกแก้วอกไก่ แล้วก็เป็นโบปักระฆังนะครับ ตรงนู้นแล้วก็เป็นเจดีย์ทรงระฆัง นะครับแล้วก็มี ก้านฉัตรนะครับ ก้านฉัตรขึ้นไปนะฮะแล้วก็เสาหารเล็กๆแล้วก็ เป็น บ้องไฉนนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ได้ติดตามกันมาเนาะก็คลิปนี้อาจจะสั้นสักนิดหน่อยนะแต่ว่าก็ ถือว่าพามาชมสถานที่อันซีนที่ละกัน เนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะ ก็คุยกับ สมาชิก ไว้บางท่านเหมือนกันนะว่าเดี๋ยวจะมีการจัดทริปนะจัดทริปตามรอย เส้น ตามรอยแหล่งน้ำนะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับทริปนี้ก็น่าสนใจนะก็คือเป็นในกลุ่มของลุ่มน้ำบางปะกงนี่แหละนะครับก็มีไปวัดโสธร ไป ปากน้ำโจโลไปสายหินดาดไปลำมหาชัยอะไรเงี้ยไปต้นโพแล้วในทริปเนี่ย2 วัน 1 คืนเนี่ยนะครับก็ไปนอนที่ สระแก้วนะสระแก้ว แล้วก็มาต้นแม่น้ำบางปะกงแล้วก็มาที่นี่ด้วยนะครับ นะฮะแล้วก็ไปจบที่บึงพระอาจารย์อะไรเงี้ย ก็ดีเดี๋ยวมาเที่ยวกันนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี แหล่งน้ำด้วยแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะเดี๋ยวก็ในกิจกรรมเราก็จะมีการมาตักน้ำ <laughs> ตักน้ำหรืออาจจะมีที่กรองให้นะฮะแล้วก็เอาไปแบ่งกันนะครับเป็นสิริมงคลกันไปนะครับอย่างนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านมากเนาะที่ได้ ติดตามของประวัติศาสตร์หลังเที่ยงคืนก็ เดี๋ยวสถานที่ต่อไปแอดมินจะพาไปที่ไหนเนี่ยก็โปรดติดตามตอนต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ